สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านครับมื้อนี้บ่าวแต้มพารวยก็ได้มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อสุนทรเนาะครับเนาะ พ่อสุนทรฝันแม่นครับท่านผู้ชมครับ มางวดนี้ครับพ่อสุนทรก็ฝันดีอีกแล้วว่าซั่นครับ ฝันว่าได้เขารถหกล้อครับรถหกล้อใหม่มาให้ครับคันบักใหม่อุ้ยงามคักขนาดครับว่าซั่น ส่วนตัวเลขหรือว่าเรื่องราวความฝันของพ่อสุนทรเนาะครับเนาะงวดนี้ครับเพิ่นสิให้ตัวใดครับไปฝากพี่น้องอยู่ทางบ้านเนาะครับเนาะไปติดตาม รับชมรับฟังกับพ่อสุนทรพร้อมๆกันเนาะครับก่อนสิไปครับ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยในเด้อครับเด้อไปติดตามรับชมรับฟังกับพ่อสุนทรครับ ฝันแม่นพร้อมๆกันครับ
พ่อสุนทรสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีครับ
ะพ่อสุนทรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อสุนทรสวัสดีครับ
เอฟ ซี ถามหาหลายครับ เอ ฟ ซี เนาะงวดก่อนห้าแปดเนาะครับคุณพ่อสุนทร
ครับ
ห้าแปด ถูกตรงๆเลยครับไปจับปลากับผู้เฒ่า
ถูกตรงๆ ถูกตรง ๆ เลย
เนาะแต่แต่งวดแต่งวดเจ็ดเจ็ดนี่บ่ได้ตามครับ เอฟ ซี เนื่องจากติดภารกิจ ครับขอโทษขออภัย เอฟ ซี มาตามต่องวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณพ่อสุนทรฝันดีเนาะครับเนาะ บอกสู่ เอฟ ซี ฟังนะ
โอ้ เว้าอันนี้บาดนี้
ฝันแนวไหนครับ
เว้าเรื่องฝัน ฝันว่าเขาเอารถมาให้ รถหกล้อคันบักใหม่เลย
โอ้รถหกล้อครับ
เออ
โอ้ คือฝันดีแต่เนาะ
สิลองขึ้นขับไปขับบ่ได้เจ้าของ
ครับ
เจ้าของนั่น
ครับ
อืม
ขึ้นขับบ่ได้ก็เลยเอิ้นน้าบ่าวมาขับ
อืม
น้าบ่าวขับไปบัดเหาะไปเลยรถหกล้อนั่น
เหาะไปเลย
เออ เหาะข้ามสะพานไปเลย สะพานตัวนั้น
โอ้ครับ
ครับ
แล่นไปก็เหาะไปเลย อุตายบาด
อืม
จะได้เป็นจั่งซั้น
ครับ
ไปขึ้นขับลองเบิ่งขับบ่ได้ รถมันขับบ่ได้ มันเป็นจั่งใดมัน
แสดงว่าบ่ได้
ก็เลยเอิ้นน้าบ่าวมาขับให้
สตาร์ทบ่ติดบ่ครับคุณพ่อหรือจั่งใด
หือ มันบ่หันขับ
โอ้บ่กล้าครับ
เออบ่กล้าขับ
อืมนึกว่าแต่สตาร์ทบ่ติดติ
เพราะมันรถใหญ่ หกล้อบักอย่างเอี่ยมแหล้วเขามาให้เออ
หกล้อใหญ่เนาะครับหกล้อยาว
หกล้อเพิ่นก็
หกล้อยาวบาดนี้
อืม
ก็เลยมาบอกเอิ้นน้าบ่าวมาขับ
สาม
เพิ่นก็ขับมาให้เพิ่นก็
สามเก้าสามหกล้อเพิ่นคัน
อ๊ะ ว่า
ทะเบียนรถเพิ่นน่ะสามเก้าสาม
ขับมาขับมันก็เหาะขับไปเหาะไปเลยบาดนี้
แต่แต่คุณพ่อนะครับหอเลย
บ่ น้าบ่าวนั่นเออ
นาบ่าวโอ้ นาบ่าวครับหอเลย
เหาะไปเลย
อืม
สิแปลเลขสิแปลว่าจั่งใดน้อ จั่งว่าอยู่บาดนี้
ครับ
แต่ว่าหกน่ะมาแท้แล้วหกงวดนี้
หกมาแท้บ่โอ้
อืม
เพิ่นเกิดปี ปีวอกปีวอก
มันสิมาหกสองบ่รึหกหนึ่งวะ
ปีปีวอก
รถนั่นเหาะ
เพราะว่า
เหาะไปเลย
ขับไปผู้เดียว เออ
บ่แม่นหกศูนย์บ่ล่ะครับล้อก็กลมๆ
หือ
<chuckles>
ฮะ จั่งว่าหั้นติล่ะผมก็
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเพิ่นนั่น
ทะเบียนรถ
มันบ่ได้เบิ่ง
อันหกล้อคันของเพิ่นนั่น
ทะเบียน
จำได้แต่สามเก้าสามแต่ว่าตัวหนึ่งจำบ่ได้
สามเก้าสาม
ค่ะ
แต่ว่ามัก
หกล้อคันนั้นน่ะล่ะ
มักหกหนึ่งกับหกสองนี่ล่ะ
เพิ่นมีหกล้อคันหนึ่งนะอยู่เรือนเพิ่นน่ะนะอาจจะเป็นคันนั้นก็ได้คิดว่านะ
อืม
หกหนึ่งหรือหกสอง
เออ มักตัวนี้ล่ะ
จั่งใดจั่งสิว่าหกหนึ่งกับหกสองครับ
เพราะว่ามันขับผู้เดียวเดะ
โอ
รถ้มันหกอยู่แล้ว หกล้อ
อืม ครับ
อืม
นั่นล่ะเพิ่นก็แปลแม่นอยู่
ครับ
คือมันสิเป็นหกศูนย์บ่จั่งว่า
เดะ
สิเอาตัวใดมันคือหลายตัวแท้
เออ
ก็สองตัวเท่านั้นตัวสอง
ขับรถมันต้อง
อืม
คือสิหกศูนย์บ่คือสิ
หกล้อหกศูนย์เพิ่นค่ะ
ทะเบียนที่เขียนทะเบียนนำแหน่
ทะเบียนหกหกยังก่อนคุณแม่
ทะเบียนมันบ่ได้
สามหกสามเอ้
สามหก
ทะ
ยสามเก้าสาม
ทะเบียน
สามเก้า
สามเก้าสามแต่ว่าคันสิ
รถคันไหนเดี๋ยวนี้
ทะเบียนหกล้อนะครับ
ซื้อหูหกล้อเพิ่นน่ะล่ะหกล้อ
บ่
สามเก้าสาม
เพิ่นนั่นล่ะ ค่ะ
อืม
จำบ่ได้สี่โตจำได้อยู่บ่รถ
ว่ามันหกมาแล้วงวดนี้
รถบักหำหมูนั่น
จักสิหกหยัง
อืม
เอาให้คุณพ่อสุนทรแปลให้เลยครับ
อืม อืม
เพราะว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่น
เออ บ่หกหนึ่งก็หกสองนี่ล่ะไป
โอ้บ่หกหนึ่งกับหกสอง
อา
หกหนึ่งหก
เออ เอาสองตัวนี่ล่ะ เดี๋ยวนี้สองตัวนี่
ครับ
เออ
หกหนึ่งหกสอง
ครับ
เออ
ทะเบียนรถนั่นสามเก้าสาม
เออ นี่ล่ะ มีเท่านี้ล่ะ ที่จำที่
อายุเพิ่นเพิ่นเกิด อายุเพิ่นเท่าใดก่อนนักคน
มั่นใจ
วงกลมให้นะครับ คุณพ่อหกหนึ่งหรือหกสอง
หือ หกหนึ่งนี่ล่ะ หกหนึ่ง หกสองนี่ล่ะ มักหกหนึ่งล่ะแรง
เอาวงกลมหกหนึ่งครับ
งวดเออ
มักหกหนึ่งแรง
เออ
เออ
งวดสิมาเด้นี่
ครับ วันที่หนึ่งตุลาคม
ครับ
เออ
สิบหก
เออ
สิบหก
ตุลา
สิบหกตุลาคมครับ
ค่ะ
<laughs> เออ
สิบหกเลย
เออมักตัวนี้ล่ะแรงกว่าหมู่นั้น
สิบหกตุลาคม ครับ
ค่ะ
เจ้าของก็หกสิบแล้วล่ะ โอ้ หกสิบสี่แหม
อายุหกสิบสี่ปี
เออ หกสิบสี่
ครับอ่ะบ่ต้องจดก็ได้เนาะครับอายุ
บ่บ่ได้จดดอก อายุมันบ่
ค่ะ
ครับ
เข้าดอก
แม่นอยู่ครับ
เพราะว่าคุณพ่อคุณพ่อฝันแล้วก็ตีแม่นนำนะคะเนาะ
ต้องเข้าเข้าหกหนึ่งน่ะเลขนั่น นั่นล่ะ จั่งว่ามันสิ
งวดที่ห้าแปดแปดห้านั่นตีได้แม่น
โอ๊ย ห้าแปด ตัวเดียวแหล้วเจ้าของก็บ่มีเงินซื้อบาดนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มัน
เนาะคัก
ห้าแปด
แม่น
หลายเนาะ
ผู้สิซื้อ
เออ
ตัวเดียวเลย
ก็ลืมนำลืมหาลอตเตอรี่บ่มีเลย
งวดมื้อหนึ่งนี่ นี่บ่ได้เอาเจ็ดใส่ เอาแต่หกใส่บัดหกหกแปดนั่น
อิหยังครับ อืม
อืม
ทะเบียนรถบ่คะ
เออ ทะเบียนรถมอไซค์นี่ สามล้อนี่
เป็นหยังล่ะครับ มาบ่ครับ
มัน ฮะ
ฝันเกี่ยวกับเพิ่นซั้นบ่
ก็ผันเกี่ยวติมัน อันนั้น เอาแต่หกใส่ หกแปด
อืม
เจ็ดบ่ใส่ บ่หก เอ่อ เจ็ด เจ็ดแปด
โอ้ ทะเบียนทะเบียน
อืม
ทะเบียนรถมัน
รถคันนี้
เออ
ตัวไหนคะ
ฝันแนวไหนครับ
หกแปด
ฝันฝัน ฝันงวดก่อนบ่
ฝันว่า งว บ่ ฝันบังเอิญงวดก่อนนี่ล่ะ
คันนี้
งวดมันออกไปแล้วนี่
โอ้ มันออกใส่เบิ่งให้เอฟ
เออ
ซี เบิ่งนะ
ฝันว่า
ทะเบียนรถเพิ่นอิหยังก็
มันตกเหี้ย
อ๋อ
ทะเบียนฝันว่าทะเบียนรถตกเหี่ย
ลูกชายไปนำ เออ ลูกชายไปนำหาเห็น
โอ้ยอั่น
อืม
คันถ้าแม่นกลับเลขหกลงเป็นเลขเก้านี่ก็สามตัวเลยตัวนี้ครับ
<laughs> ครับ นั่นล่ะ
เนาะคุณแม่
โอ้งวดที่ผ่านมาบ่คะ
รถคันนี้เนาะ
เออ
นี่นี่นี่งวดที่ผ่านมานี่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถค่ะ
เก้าเจ็ดแปดสลับกันนิดหนึ่งมันหกแปดเจ็ดศูนย์
อืม
แล้วฝันว่ารถคันตกมาเพื่อน
เอาแต่หกใส่งวดหนึ่ง
แต่แต่งวดนี้บ่ได้ฝันเกี่ยวกับอันมอไซค์อีกบ่ครับคุณพ่อ
โอ้นี่เนาะ
บ่
ก็นี่เด้เจ็ดก็อยู่นี่
โอ้
อยู่นี่
ก็นั่นล่ะ เดี๋ยวเอาแต่หกใส่ เจ็ดบ่ใส่แปดนั่นเนี่ย้ว่า
โอ ยเนาะ
อืม
งวดที่ผ่านมาโอ้
ครับ
โอ๊
เข้าเลยนี่ค่ะ
ก็มาเต็มๆสามตัวเลย
ย
โอ้ยเต็มๆ
แล้วคันถ้ามันเอาเป็น
เข้าเต็มเต็ม
นะครับ
ครับ
ฝันว่ามันหลุดเสียบ่
หกแปดเจ็ด
เออ
คะ
ศูนย์
ฝันว่าลูกเสียลูกเก็บมาได้
โอ
อื้ ม
เก็บมาได้บัด มันดวงบ่มีตัวอยู่บ่อันนั้น
ค่ะ
เออเราเบิดอยู่
แปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่เต็มๆเลยเด้
อ้าวงวดที่ผ่านมาอันปล่อยผ่านไปเนาะครับ
เออก็ปล่อยไป
เลขหกนี่ถ้ามันหันหัวขึ้นก็เก้าแปดเจ็ดสามตัว
เอองวดนี้มา
ครับครับรถเหาะเหาะนี่
ตรงๆ
เออ
มันสิเป็นตัวไหนล่ะครับคุณพ่อเหาะ
ก็จักว่าเลยแปลบ่ได้เลยตัวนี้เด้อ
อืม
แต่คุณพ่อมันตีให้หกหนึ่งกับหกสอง
เออตีว่าแต่ว่าหกหนึ่งอะพอไปผู้เดียวไหมครับ ไปผู้เดียว
ครับครับครับ
โอ้ครับผู้เดียวก็เลยตีเป็นหนึ่ง
เออ เออ
หกล้อคือหก
เอาเดี๋ยวสิเอาเอาหกศูนย์ไว้นำแหน่
หกล้อคือหกนะ
อืม
จักหางครับ
เออ
อันนี้บ่าวแอมมักจะจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ
หกล้อเนาะ
เออเอาเออ
มันหกล้อมันก็ต้องหกศูนย์ล้อมันวงกลมๆนำ
เออ เออ
อืม
ครับ
แต่ว่าทะเบียนรถนั่นสามเก้าสาม
นั่นละ
สามเก้าสาม
นั่นละ
อืมคือแล้วคือแล้ว
ทะเบียนรถสี่ตัวจำได้สองตัวเนาะคุณ
มักมัน
จำ
ป้าเนาะ
จ้ะจำได้
ได้สามตัว
จำได้สามตัวท้าย
เอาจำได้สามตัวก็เอาสามตัวนี่ล่ะครับ
ค่ะ
หกศูนย์หกหนึ่งหกสองอ้าวคือคือ
ครับ
ครับเอาใหม่คุณพ่อสุนทร
เพราะว่าก็สิจำได้ส่ำนั้นเพราะว่าเมียเพิ่นสิซื้ออั่นแม่เพิ่
เข้าคักแล้วนี่
อืม
นสิซื้อประจำนะ
ครับ
เลขท้ายรถตัวนี้
ครับ
ค่ะ
นี่
ลอตเตอรี่เพิ่นซื้อประจำ
ฝันยามใดออกยามนั้นล่ะครับคุณพ่อสุนทรของเฮา
ครับ
แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่ะ
กับพ่อสุนทรเนาะ
ครับ
มีหยังสิถามอีกบ่าวแต้มถามบ่อันเอ้าคุณพ่อสุนทรฝันจังไดอีกครับบาดนี้
บ่มีบ่มีหยังครับ
บ่ผันแล้วบาดนี้
บ่ฝันบ่บัดนี้
บ่
มีตัวเลขซ้ำนี่ละ
อืม
เออมีตัวเลขซ้ำนี่
คือหกหนึ่งนี่เนาะครับเนาะ
เออมักหกหนึ่งนี่แหละเนาะ
แน่นๆแล้ว
อ้าวมักมักหกหนึ่งแรงเนาะครับเนาะ
เอามาไม่ตีครับคุณพ่ออย่าลืมไปหมุนหมุนลงเป็นเลขเก้านำเนาะครับคุณพ่อสุนทร
ครับ ครับ
เก้าหนึ่งก็ได้ครับ
ลองสิหมุนมึงหมุนแบบไหน
ครับ หกหนึ่งเก้าหนึ่งเด็กหมุนเลขหกลงเป็นเลขเก้า
นี่เด้อครับตัวเลขของพ่อสุนทรครับพ่อสุนทรครับฝันแม่นครับสำหรับงวดก่อนน่ะเนาะครับเนาะห้าแปดครับเข้าเต็มๆจังๆครับมางวดที่แล้วนี่บ่าวแต้มบ่ได้มาตามเนาะครับหนึ่งตุลาก็เสียดายอยู่ครับบ่ได้มาเพราะว่าติดภารกิจครับก็เลยมาตามต่อให้งวดนี้เนาะครับเนาะสิบหกตุลาหกแปดเนาะครับเนาะพ่อสุนทรฝันแม่นฝันว่าเขาเอารถหกล้อคันใหม่ๆมาให้ครับเลขพ่อสุนทรก็หกหนึ่งครับหกหนึ่งวงเล็บไว้ให้นี่คือมั่นใจเด้อครับท่านผู้ชมครับแล้วก็กันไว้นำหกสองครับบ้านเลขที่ครับสามเก้าสามครับสามเก้าสามแล้วก็อายุของน้าบ่าวเพิ่นเนาะครับเนาะคนที่ขับรถหกล้อและรถหกล้อผ้าเหาะครับหกศูนย์ครับหกศูนย์ขอให้โชคดีมีโชคลาภครับพ่อสุนทรครับขอบคุณครับสวัสดีครับ